สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำละครสั้นเรื่องร้านยำเปิดใหม่นะคะ ไปชมรับชมได้เลยค่ะ พ่อคะพ่อ ว่าไงจ๊ะ ร้านยำเปิดใหม่ข้างๆ ตรงนี้อะค่ะ ข้างๆบ้านเราบ้านของนี้อะที่เขาตากผ้าอยู่ชั้นฟ้าหรือชั้นสองอะค่ะ ร้านยำเหรอซื้อมาฝากพ่อด้วยนะ โอเคค่ะ ของพ่อเอายำอะไรดีคะ ยำปกติเนี่ยแหละยำเผ็ดหรือไม่เผ็ดคะ พ่อชอบกินเผ็ดขอเป็นยำเผ็ดละกันนะ ถ้าหนูจะไปซื้อพรุ่งนี้อีกซื้อมาให้พ่อยำเหมือนเดิมยำเผ็ดเหมือนเดิมไม่ใส่อะไรนะ ใส่แบบเป็นยำปกติอะได้ค่ะพ่อเดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อให้อีก วันไหนลูกไปลูกซื้อมาให้พ่อเหมือนเดิมนะจ๊ะ ค่ะ พ่อคะแต่ว่า วันที่หกมีนาพ่อไม่ได้กินนะคะ พ่อไปซื้อเองนะ ได้จ้ะแล้วหนูจะไปไหนล่ะวันที่หกวันอาทิตย์อ่ะ พอดีว่าหนูติดธุระนะคะ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวพ่อไปซื้อเองก็ได้ ค่ะ ตรงไหนแล้วเนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนหายไปไหนเอ๊ะ นี่มันโต๊ะอะไร โต๊ะเยอะเลยโอ้โหร้านนี้นี่เองขี่พ้นมาเสียแล้วรับอะไรดีจ้าหนูขอเอารถไปจอดก่อนนะคะ จ้าจ้า จอดด้านหลังนี้แล้วก็แล้วกัน รับอะไรดีจ้า ขอยำยำที่แบบ ยำใส่ถุงหนึ่งหนึ่ง หนึ่งค่ะแล้วก็ยำกินที่ร้านหนึ่งค่ะยำกินยำกินที่บ้าน ยำใส่ถุงรับเป็นอะไรดีจ๊ะใส่ใส่ ใส่ของปกติหมดเลยค่ะแล้วก็เผ็ดด้วยนะคะ แต่ว่าเอาอันเผ็ดค่ะได้จ้ะรอสักครู่นะแล้วของหนูล่ะเดี๋ยวป้าทำของหนูให้ก่อน ไม่เป็นไรค่ะหนูรอได้โอเคจ้ะ หนูจ้าหนูค่ะคุณป้าเสร็จแล้วจ้า ของที่ใส่ถุงใช่ไหมจ้าเสร็จแล้ว ขอบคุณค่ะหนูไปกินของหนูละกัน ยำของหนูป้าใส่ถุงไปให้แล้วนะ ค่ะยำมาเสิร์ฟแล้วจ้าขอบคุณค่ะคุณป้า ยำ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 หูอร่อยจังเลยหนึ่งชั่วโมงผ่านไปป้าคะเก็บเงินค่ะ เดี๋ยวหนูไปที่ป้าเองก็ได้ กี่บาทเหรอคะป้าทั้งหมดสองร้อย ยี่สองร้อยบาทจ้ะนี่ค่ะ ขอบคุณจ้าวันหน้ามาอีกนะจ๊ะวันอาทิตย์หนูไม่ได้มาค่ะเดี๋ยวพ่อหนู แล้วบ้านหนูอยู่ไหนล่ะทำไมมาแป๊บเดียวก็บ้านหนูอยู่ตรงนี้อะค่ะนี่ค่ะนี่นี่ เนี่ยค่ะหนูวิ่งไปก็เจอบ้านหนูแหละ เนี่ยค่ะที่มีหลังคากั้นอยู่เนี่ยค่ะบ้านหนูเอง แม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวป้าเอาไปให้พ่อหนูก็ได้ เอาเหมือนเดิมใช่ไหม เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าไม่เป็นอะไรค่ะ พ่อหนูมาเอง โอเคจ้า วันอาทิตย์ใช่ไหม ค่ะ พรุ่งนี้ไงคะ พรุ่งนี้ละ พรุ่งนี้นะคะ ไปกันนะคะ จ้าจ้า กลับบ้านไปกิน กลับบ้านไปเอาลาบให้พ่อดีกว่า เอ้ย เอายำให้พ่อดีกว่า พ่อจ้าหนูมาแล้วจ้ะพ่อ จ้าลูก มาแล้วจ้ะพ่อ มาแล้วค่ะพ่อ มาแล้วจ้ะพ่อ นี่ค่ะคุณพ่อ นี่ค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณจ้ะลูก จ้า จ้าพ่อจ๋า จ้าพ่อ แล้วพรุ่งนี้ใช่ไหมที่จะไปไม่ได้ จ้า จ้าพ่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณป้าบอกว่า เดี๋ยวคุณป้าเอามาให้ ไม่เป็นไรจ้า เดี๋ยวพ่อไปเอาเอง ได้จ้ะพ่อ เข้าบ้านดีกว่า ก็จบเป็นยังไงกันบ้างคะ กับละครเรื่องนี้สนุกกันไหมเอ่ย อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะ บ๊ายบาย อย่าคอมเมนต์ด่าละกัน ใช่ค่ะทุกคนอย่าคอมเมนต์ด่าเราละกันนะ บ๊ายบาย